หลังจากที่ถูกทหารส่งหนังสือเรียกตัวเข้าพบฐานเกี่ยวข้องกับการชุมนุมซึ่งขัดคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 3/2558 ชาวเลบ้านราไวย์ทั้ง 12 คนได้เลื่อนการเข้าพบวันที่ 10 พฤษภาคมนี้นะคะพร้อมกับบอกว่าหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ นายนิรันดร์หญิงปานและนายสงัดหาดวารีชาวเลบ้านราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตไม่สามารถเข้าพบเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่มณฑลทหารบกที่ 41 ตามเวลานัดหมายในวันนี้ได้เพราะติดภารกิจร่วมงานเสวนาเกี่ยวกับสิทธิและปัญหาของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลที่กรุงเทพค่ะ หลังจากทราบว่าถูกหมายเรียกชาวเลทั้งสองคนบอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและกังวลเรื่องความปลอดภัยเพราะไม่ทราบว่าจะถูกควบคุมตัวกี่วันนอกจากนั้นยังเกรงว่าจะขาดรายได้เลี้ยงครอบครัวเพราะชาวเลทั้งหมดมีรายได้วันจากรายวันนะคะจากการหาปลาค่ะ
บ้านถูกกระทำเนี่ย ถูกหมายเรียกแต่การผู้ทำเนี่ยดูไม่มีหมายเรียกทั้งที่มีภาพชัดว่า นายผู้มีอิทธิพลเนี่ยตีชาวบ้านโดยเรื่องคดีไม่คืบหน้าไม่โดนจับ แต่มองกลับกันว่า หมายเรียกมาเรียก พวกผมไป
ทางด้านของทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็มองว่าการออกหนังสือเรียกของทหารครั้งนี้มีความคลุมเครือเพราะความขัดแย้งเรื่องที่ดินบนหาดราไวย์ระหว่างชาวเลและเอกชนไม่ใช่การชุมนุมทางการเมืองจึงไม่น่าเป็นการขัดกับคำสั่งหัวหน้าคสช.เรื่องการห้ามชุมนุมทางการเมือง
ซึ่งผมคิดว่าไอ้ข่าวสงสัยว่าเนี่ยแปลว่าจริงๆแล้วมันยังไม่มีข้อเท็จจริงที่จะถือว่ามีความผิดตามคำสั่งที่3นะครับดังนั้นเนี่ย ไอ้ลักษณะการใช้อำนาจแบบนี้มันก็ไม่ใช่การใช้อำนาจโดยยึดโยงคำสั่งที่3โดยตรงครับ
ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตชาวเลบางส่วนที่ถูกหมายเรียกได้ขอเลื่อนการเข้าพบเจ้าหน้าที่เช่นกันนะคะเพราะว่าติดงานประเพณีพื้นบ้านของชาวเลการส่งหนังสือเรียกตัวชาวเลและผู้เคลื่อนไหวกรณีพิพาทที่ดินบนหาดราไวย์เจ้าหน้าที่ทหารมณฑลทหารบกที่ 41 ให้เหตุผลว่ามีความสงสัยว่าอาจเกี่ยวข้องกับการชุมนุมและเป็นแกนนำซึ่งผิดคำสั่งเรื่องห้ามชุมนุมทางการเมืองจึงออกหมายเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด 12 คนให้เข้าพบในวันนี้แต่ทั้งหมดขอเลื่อนการเข้าพบค่ะ